สวัสดีครับ ผมชื่อน้ำตาลเองครับ ดูผมไว้เป็นตัวอย่างนะครับ ผมมีสามขาครับ แต่ผมก็สู้นะครับ ใช้ชีวิตได้ปกตินะครับ ออกกำลังกายกินอาหารได้ปกติครับ ผมหล่อไหมครับ นี่เพื่อนผมครับ เพื่อนผมชื่อโชโกะครับ ตาลเก่งลูก โอ้โห